บางคนมีความฝันใช่ไหมเราก็ตั้งความฝันหรือความสำเร็จเอาไว้อะแบบไกลๆเลยพอเรามองไปปุ๊บรู้สึกว่าเออมันยากเหลือเกินอะมันยากที่จะไปถึงเหลือเกินนะบางทีความฝันหรือความสำเร็จเราตั้งใจจะได้มานะมันก็เอาวางไว้บนหิ้งก็ได้เอาไว้เป็นสิ่งที่ให้เรารู้แล้วกันว่าเออสักวันหนึ่งกูจะไปถึงที่นู่นนะแต่ถ้าเกิดมันวางไว้ไกลเกินมันก็จะเหนื่อยในทุกๆวันนะครับผมก็เลยเปลี่ยนจากการที่วางความสำเร็จไว้ไกลๆก็เปลี่ยนมาเป็นวันต่อวันแม่งเลยผมก็จะวางชีวิตตัวเองไว้วันต่อวันก็คืออ่ะวันนี้ตื่นขึ้นมาเนี่ยเย็นนี้แหละกูจะวิ่งให้ได้2กิโลแล้วเราก็ทำแล้วพอมันสำเร็จปุ๊บมันก็อ่ะสำเร็จแล้วมันก็ทำให้เรามีกำลังใจหรือกระจิตกระใจในการจะวางเป้าหมายต่อไปนั่นแหละไม่ต้องไปวางสำเร็จไว้5ปี10ปีวางไว้วันต่อวันนี่แหละแล้วก็ทำให้ได้ทำให้สำเร็จก็พอแต่ความฝันของเราอันยิ่งใหญ่มันก็มีวางเอาไว้เป็นจุดมุ่งหมายที่ไกลๆนู่นนะครับผมอยากจะได้นู่นได้นี่อยากจะเป็นนู่นเป็นนี่ก็วางเอาไว้ได้แต่ก็เพิ่มไปเพิ่มความสำเร็จในวันต่อวันไปด้วยทำให้เรารู้สึกว่ามีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปในทุกๆวันนะครับผมสร้างความฮึกเหิมให้กับตัวเองด้วยนะครับผมแต่ถ้าบางคนอาจจะไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่เก็ตเรื่องความสำเร็จอะไรพวกนี้นะจริงๆแล้วนะความสำเร็จอะการที่เราประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลวอะไรพวกนี้สองคำนี้เอาจริงแล้วนะไม่ต้องไปใส่ใจมันมากครับทุกคนสมมุติว่าเราทำไม่ตรงเป้าหมายที่วางเอาไว้อะก็อย่าเพิ่งไปซีเรียสอย่าไปตีค่าว่ามันคือความล้มเหลวเลยนะครับสมมติคุณตั้งเป้าไว้ว่าอ้าวกูจะวิ่ง5กิโลเว้ยแล้วพอวันนี้เรามาวิ่งเราวิ่งไป3กิโลแล้วเราก็กลับมาโอ้ยไม่ไหวเว้ยเอ้ยกูล้มเหลวอีกแล้วมันไม่ใช่ความล้มเหลวนี่คุณอีกวันหนึ่งเราก็วิ่งเพิ่มอีก2กิโลก็กลายเป็น5กิโลแล้วอย่าไปคิดว่าเราทำไม่ถึงเป้าในเวลาเท่านี้แล้วเราก็จะล้มเหลวถ้าเกิดเราคิดอย่างนั้นนะเราก็จะเลิกทำครับทุกคนสมมุติว่าเราตั้งเป้าไว้ว่าปีใหม่เนี่ย
ไก่พม่ารุ่น ไป อายุเรานู้นจะ เรา ตามเรา เรานี่ใหญ่ใหญ่เพราะเรานู่น เพราะว่าเรานู้นผมทำ ล็อกกับผม เราละสองล็อก เรามีตัว มีมวย บางวันมันก็ออก
ปีหน้าเนี่ยกูจะเก็บตังค์ให้ได้ 1ล้านบาทพอเราใช้ชีวิตไปใน1ปีนี้แม่งไม่ถึง1ล้านอาจจะได้สัก600,000แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยล้มเหลวหยุดทำแล้วกูเลิกทำแล้วมันก็กลายเป็นว่าคุณจะไม่ประสบความสำเร็จสักทีหนึ่งคุณก็จะล้มเหลวคุณก็จะเลิกทำมันไปอย่าเพิ่งไปเลิกทำครับมันอาจจะยังไม่ถึงเป้าหมายก็จริงนะครับผมทำไปเรื่อยๆมันอาจจะไปได้1ล้านตอนปีที่2ก็ได้ได้1ล้านตอนปีที่2มันก็ถือว่าสำเร็จแล้วเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปฟิตกับเรื่องไทม์ไลน์อะไรมันมากนะครับมันคือความคิดในหัวเราเราตั้งเป้าไว้กับตัวเองเราเอาชนะตัวเองเราไม่ต้องเขินหรอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนมันแซวไว้เฮียจะบอกว่าลดความอ้วนแล้วก็กลับมาแดกอีกแล้วทำไมกินอีกก็วิ่งใหม่ได้คนเรามันดื้อได้ทุกคนผมก็ยังดื้อเลยผมก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้ขี้เกียจวิ่งว่ะแดกเบียร์ดีกว่าก็กินเบียร์แต่ถ้าเกิดผมกินเบียร์ทุกๆวันทุกวันทุกวันจนผมรู้สึกว่าเอ้ยกูกลับมากินเบียร์แล้วกูจะไม่วิ่งแล้วดีกว่านั่นก็คือผมล้มเหลวนะครับเราต้องห้ามทำอย่างนั้นนะครับให้ตัวเองไปกินเบียร์ได้ให้ตัวเองไปทะเลถลายได้ให้ตัวเองไปดื้อได้แต่เราต้องรีบดึงตัวเองกลับมาเราดึงสติตัวเองกลับมาเฮ้ย
แพร่กระจายประมาณ 4 เช้า ไม่ไก่ก็ ประมาณ คืนไม่แยงมันไข่แต่ว่านี่ เรามัน ไข่ลูกเนาะ เราไม่แยงมัน เราออกมา
2-3 วันแล้วกูไม่ได้วิ่งวันที่4กูวิ่งดีกว่าวะก็กลับมาวิ่งมันก็จะกลายเป็นนิสัยของเราเป็นปกติของเราไปนะครับผม
ไม่เห็นดวงมัน
เนาะประมาณนี้แหละสรุปว่าอย่าไปมองว่าเราทำไม่สำเร็จในทำอะไรที่เราตั้งไว้แล้วมันคือความล้มเหลวนะครับทุกคนควรที่จะอย่าหยุดทำหนีทะเลถลายได้ดื้อได้แต่ต้องดึงตัวเองกลับมาให้ไวที่สุดนะครับผมโอเคเป็นกำลังใจให้กับคนที่คิดหรือว่าฝันจะทำอะไรนะครับผมขอให้สู้ๆแล้วกันนะครับ
แตก จะ ผมจะปล่อยพ่อพันธุ์พอเดียว พอตัวเดียวนี่ แล้วก็ตัวเมียประมาณเกือบ20ตัว เนี่ยตัวเมีย ทีนี้ก็คืนฟักแล้วทีนี้ก็ไปหาที่ไข่